บางคนบอกว่าแล้วคนที่มีลายมือแบบนี้นะคะ มีลายมือนะคะ แต่ไม่เห็นมีเส้นวาสนาใดๆเลย เป็นยังไงล่ะคะนะหนูมีแค่สามเส้นเองนะชีวิตเนี่ยสามเส้น ในลายมือนะคะ ไม่ได้มีแค่เส้นวาสนาเลยนะคะ แบบแบบไม่มีวาสนาเลย แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับอนาคตเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีเนินสีสวยเหมือนที่ครูบอกว่าเนินสีชมพูใช่ไหมคะ คุณก็จะไม่เป็นคนที่มีวาสนาเหมือนกันนะคะ ได้อะไรมาแบบง่ายๆ ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา แต่ถ้าเนินไม่สวยแล้วมีเส้นหลักไม่สวยอีกเส้นหลักคือเส้นชีวิตก็ไม่ชัด เส้นสมองก็ไม่ชัด เส้นใจก็ไม่ชัดนะคะ จะเป็นคนที่ไม่มีอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งก็คือเหมือน อาจจะมีอาชีพก็ได้ แต่เป็นอาชีพแบบว่ารายวันอ่ะเออมนุษย์มนุษย์มนุษย์รายวันวันละสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยนะคะ หรือพนักงานทำงานที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง วันนี้คนจ้าง วันนี้คนไม่จ้างอย่างนี้นะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องมีเส้นวาสนา ถ้ามีเนินสวยคุณก็มีวาสนาเหมือนกัน แต่คุณเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอ่ะ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเลยว่าฉันจะต้องได้อะไรมา แต่มันได้มาเพราะว่ามันได้มาแบบง่ายๆแบบฟุกๆอ่ะ แต่เนินนั้นต้องเป็นสีชมพูทั้งหมดนะคะ